เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางใบแรกนะครับเป็นสูตรสำเร็จน็อกแชมป์นะครับของรอบวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะครับนำมา เทียบให้ได้รับชมกันนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นรอบของวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับตรงกับวันพฤหัสนะครับรอบนี้ให้เด่นห้าเด่นเจ็ดและก็เด่นเก้านะครับ แปด ห้า สาม เก้า เจ็ด สาม หก เก้า สาม แปด ห้า หก เก้า เจ็ด หก หก เก้า หกนะครับแล้วก็ชุดสองตัวเหนือใต้ครับ ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า สอง ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า สาม ห้า หก เจ็ด หก เก้า หก ห้า เก้า เจ็ด เก้า และ เก้า เก้า นะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นคำชะโนดปะทะมหาอุดนะครับรอบวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับนำมาเทียบให้ได้รับชมกันนะครับ รอบนี้สำหรับสอง พฤษภาคมนะครับมาแล้วนะครับให้เด่นห้ารองเจ็ดกับรองเก้านะครับ ชุด ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ห้า สาม และ หนึ่ง ห้า เก้า นะครับ ต่อไปเป็นชุดสองตัวนะครับ เด่นชุดสองตัวเหนือนะครับจะเป็น ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด สาม และ หก สาม ใต้ล่างครับ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก และก็ หนึ่ง เจ็ด ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นคำชะโนดนะครับรอบของวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะครับ เช่นเคยนะครับนำมาเทียบให้ ได้ชมกันนะครับ รอบนี้ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับคำชะโนดให้เด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นเก้าระวังเบิ้ลครับ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด และ เก้า เก้า นะครับ ไปดูตัวเลข ชุดสวยกันนะครับรอบนี้จะเป็นเด่นห้ามา หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า หก เก้า เจ็ด หก เก้า เก้า หก ชุดคู่นะครับชุดสองตัวจะเป็น เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า สอง ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า สาม ห้า หก เจ็ด หก เก้า หก ห้า แปด เจ็ด แปด และก็ เก้า แปด ครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นของเสือตกถัง โดยอาจารย์พลขอนแก่นนะครับรอบวันที่สิบหก เมษายนนำมาเทียบให้เหมือนเดิมนะครับ อันไหนที่ไม่มีนะครับใบเก่าก็จะไม่เทียบให้นะครับต้องขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับใบนี้จะเป็นรอบของวันที่สองพฤษภาคมนะครับของเสือตกถังครับให้เด่นสี่นะครับรองจะเป็นเด่น อรองสองกับรองห้า ชุดเน้นนะครับสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่สาม สี่หก สี่เก้า เหนือใต้ครับสองศูนย์ ห้าศูนย์ สองเจ็ด ห้าเจ็ด สองสาม ห้าสาม สองหก ห้าหก สองเก้า ห้าเก้านะครับในวงกลมจะเป็นตัวเด่นนะครับ ชุดสามตัวนะครับจะเป็นสองสี่ศูนย์ สองสี่เจ็ด สองสี่สาม สองสี่หก สองสี่เก้าและก็ชุดตัวเด่นจะเป็นสองสี่สามนะครับ ระวังชุดนี้ครับสี่สอง สี่ห้าและสองห้าครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางของ เสือตกถังพลังเงินดีนะครับรอบของวันที่สิบหก เด่นแปดกับเด่นหกนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ รอบนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ รอบนี้ให้เด่นหกกับรองสี่มาครับ ไปดูชุดสามตัวนะครับเจ็ดสี่หก เจ็ดสามหก เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ดหก หกหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ครับ ชุดสองตัวครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม สามหก ศูนย์สี่ สี่หก สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดหก หนึ่งศูนย์ ในวงกลมจะเป็นตัวเด่นตัวเน้นนะครับ ระวังเบิ้ลหามครับ เจ็ดหกหก หนึ่งสี่สี่ หกหกและสี่สี่